สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ LINE ID 0824456635
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้
ก็เรื่องนี้ครับมันเกิดขึ้นในปีประมาณ 2000 จนถึงช่วง 2010 ครับพี่เนตร
อืม
จริงๆแล้วคนที่เขาเป็นทหารคนนี้ครับเขาเกิดใน จอร์เจีย
อืม
ในเมืองจอร์เจียแล้วก็ตัวของผู้ชายคนนี้เองครับเขามีชื่อว่าโทมัส ตัวของนายโทมัสครับคือทางครอบครัวเขาฮะเป็นทหารมาตั้งแต่ รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นทวดเลยครับพี่เนตร เป็นทหารแบบ ทุกรุ่นทุกสมัยนะฮะ เขาบอกว่าคุณปู่เขาเนี่ยเขาเคยไปรบที่ เวียดนามมาด้วย
อืม
เวียดนามแล้วก็สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยคุณปู่เขาก็เคยไปแล้วตัวของ คุณพ่อเนี่ยที่เป็นทหารเหมือนกันนะครับก็ไปช่วยเวียดนามรบเหมือนกันก็มี แล้วทีเนี้ยพอมาถึงรุ่นของตัวของนายโทมัสเองอะครับ เขาก็ไม่อยากเป็นทหารแล้วฮะ ด้วยอารมณ์คนไม่ชอบทำสงครามกันนะครับเขาก็พยายามจะปรามคนในครอบครัวบอกว่า
เออ
เขาไม่อยากจะเป็นทหารน่ะขอไปทำอย่างอื่นได้ไหม
ครับ
แต่คนในครอบครัวฮะด้วยความที่เป็นทหารมาตั้งแต่รุ่นต่อรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นแบบเนี้ยก็ไม่สามารถที่จะยอมได้อะ ในเมื่อมีลูกชายมีทายาทเป็นผู้ชายยังไงก็ต้องให้เป็นทหารอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่เนตร ก็เลยบังคับให้ตัวของนายโทมัสไปเรียนทหาร
อืม
จนตัวของนายโทมัสเนี่ยโหกว่าจะเรียนจบก็ใช้เวลาค่อนข้างหลายปีเหมือนกันครับแล้วพอเรียนจบอะครับพี่เนตรตัวของนายโทมัสเนี่ยก็ต้องถูกส่งไปตามประเทศต่างๆมากมายเลยไปช่วยเขารบอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
ซึ่งประเทศแรกที่ตัวของนายโทมัสเข้าไปครับเขาบอกว่าเขาไปที่ประเทศเยอรมัน
อืม
แล้วก็ไปรบตามประเทศนั้นประเทศนี้จนโหหลายประเทศมาก แต่มีประเทศหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาไปแล้วเขาจำไม่เคยลืมเลยก็คือประเทศ ญี่ปุ่น
ครับ
ณตอนนั้นน่ะเวลาช่วงประมาณสักปี 2000 กว่าๆเป็นคริสตศักราชนะครับตัวของนายโทมัสเนี่ยพอเขาได้เข้ามาประจำการในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาน่าจะมาประจำการที่เมืองคานากาวะ
อืม
เป็นเมืองของประเทศญี่ปุ่น แล้วด้วยแคมป์ตรงนั้นนะฮะ เหมือนทางประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาให้กองทัพเช่า มีการสร้างอพาร์ตเมนต์มีการสร้างฐานทัพย่อมๆนะตรงนั้นเลย แล้วตอนของตัวนายโทมัสไปอยู่เนี่ยเขาก็จะมีรุ่นพี่ที่เป็นทหารนะครับ เข้ามาอาศัยอยู่ก่อนแล้ว ถามว่าเอาแล้วทำไมถึงจำตัวของเมืองญี่ปุ่นได้แบบว่าไม่ลืมเลยอะ คือณวันแรกที่ไปอะครับตัวของนายโทมัสบอกว่า มันเริ่มมีกลิ่นแปลกๆแล้วก็เรื่องราวแบบ ไม่น่าชวนอยู่ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้าไปเลยครับพี่เนตร
อืมอืม
คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่า ตอนที่นายโทมัสเดินเข้าค่ายนี้เป็นครั้งแรกอะครับ
ครับ
รุ่นพี่ที่เป็น ทหารในหน่วยเดียวกันเนี่ยทุกคนต่างก็มารุมตัวของนายโทมัสแล้วก็บอกว่า เฮ้ยน้อง ถ้าจะเข้ามาประจำการที่เนี่ย มันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะ ตัวของนายโทมัสเองก็รู้สึกว่าเฮ้ย กฎของทหารหรือว่าระเบียบของทหารนะมันเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
ที่ทหารเขาปฏิบัติกัน
ครับ
เฮ้ยหรือว่ามันจะมีกฎพิเศษอะไรอะไรเงี้ยก็พยายามจะฟังดู จนรุ่นพี่ที่เป็นทหารด้วยกันเนี่ยก็บอกว่า ไอ้กฎเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากหรอกแต่ว่าสิ่งเดียวที่ต้องรู้เลยตอนที่อยู่ค่ายที่เนี่ย ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงอะไรตอนกลางคืนก็แล้วแต่ ห้ามออกมาจากห้องเด็ดขาด
อืม
มีแค่นี้เลย นายโทมัสก็เอ้ยแล้ว ทำไมอ่ะก็เราเป็นทหารไม่ใช่เหรอถ้าเกิดว่ามันมีเสียงนู่นนี่เราก็ควรจะออกมาดูไหมอ่ะเพื่อที่จะดูความเรียบร้อยใช่ไหมครับพี่เนตร
อืมอืม
แต่รุ่นพี่ก็การันตีว่า นั่นแหละไม่ว่ายังไงคือห้ามออกมาโดยเด็ดขาดทุกกรณี
อืม
ถ้าเกิดว่า ไม่อยากเจอดีอย่าออกมา
ครับ
พูดแค่นี้เลย เขาก็โอเคในเมื่อแบบเป็นคำสั่งของรุ่นพี่เนาะแล้วเราก็เป็นเด็กใหม่อ่ะ ก็ยังไม่ค่อยที่จะกล้าขัดอะไรรุ่นพี่ หลังจากที่เข้ามาอยู่ครับพี่เนยก็มีการฝึกนิดๆหน่อยๆมีการเทรนนิดหน่อยแล้วก็ได้เรียนรู้ผังของ หน่วยงานของตัวเองในตรงนั้นนะครับ ซึ่งทางหน่วยงานของตัวของนายโทมัสเนี่ยก็มีการสร้างอพาร์ตเมนต์ให้กับ ทหารอยู่ณตรงนั้นเลยเป็นอพาร์ตเมนต์สูงประมาณสัก 15-20 ชั้นอย่างเงี้ย สร้างอยู่ตรงนั้นเลย
อืม
ทีนี้ในช่วงแรกๆอะครับนายโทมัสก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยความที่ก็ฝึกหนักตกกลางคืนเนี่ยก็จะนอนหลับไปกว่าจะตื่นก็เช้าแล้ว ก็ลืมเรื่องไอ้ที่รุ่นพี่บอกไปเลยก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้อะไร จนกระทั่งเวลามันผ่านไป2สัปดาห์ครับพี่เนตรณวันนั้นนะตัวของนายโทมัสเขาก็มีการฝึกเสร็จแล้ว ทีนี้พอหลัง2สัปดาห์ตัวเองก็เริ่มเป็นอิสระก็เลยชวนเพื่อนบอกว่าเฮ้ย เนี่ยเราเพิ่งจะฝึกเสร็จนะเดี๋ยวเราไป drink ไปสังสรรค์ดีกว่า
อืม
ไปตามเนี่ยขึ้นรถไฟฟ้าไปเดี๋ยวก็ไปลงสถานีนึงอ่ะมันมีร้านคาราโอเกะอยู่เราก็ไปกินเลี้ยงกันตรงนั้นแหละฉลองหน่อยฝึกเสร็จแล้ว ไอ้เพื่อนก็อ๋อโอเคโอเค ก็พากันนั่งรถไฟฟ้าไปครับไปที่ร้านคาราโอเกะในญี่ปุ่น
อืม
ทีนี้ตอนที่นายโทมัสเขาไปเนี่ยเขาก็ร้องเพลงสั่งนู่นสั่งนี่มากินครับพี่เนตร จนดูเวลาอีกทีนึงเนี่ยตอนนั้นเวลาประมาณสัก5 ทุ่มละ
ครับ
เขาก็เลยบอกเพื่อนบอกว่าเฮ้ย กลับดีกว่าไหม เนี่ย5 ทุ่มแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเข้าเวรตอนเช้าเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะเดี๋ยวตื่นไม่ไหว แต่เพื่อนที่ไปด้วยเนี่ยบอกว่า เฮ้ยไม่เอาอ่ะยังมันอยู่เลยถ้าเองจะกลับเองกลับไปคนเดียวก่อนเลยเดี๋ยวข้ากินกับเพื่อนก่อน ด้วยความที่นายโทมัสเขาก็กลัวว่าจะตื่นไม่ไหวเขาก็เลยขอตัวลาจากเพื่อนครับพี่เนตร
อืม
ก็เดินออกมาจากร้านแล้วก็นั่งรถไฟฟ้าเนี่ย มาลงที่สถานีคานากาวะ
ครับ
เวลาตอนนั้นเนี่ยเวลาประมาณสัก5 ทุ่มกว่าๆเกือบเที่ยงคืนแล้วครับ นั่นเป็นครั้งเดียวที่เขาว่าเคยอยู่ไม่ใช่เป็นครั้งเดียวเป็นครั้งแรกที่เขา เคยเดินบนถนนตอนกลางคืนในฐานทัพของเขา
อืม
ทีนี้พอรถไฟฟ้ามาจอดเนี่ย พอเขาเดินลงรถไฟฟ้ามาครับพี่เนตรเขาบอกว่าณตรงนั้นนะฮะ ไม่มีรถผ่านเลยสักคันเดียว
อา
บริเวณตรงถนนที่เขากำลังจะเดินไปที่อพาร์ตเมนต์ตัวเองเนี่ยซึ่งใช้เวลาเดินเนี่ยน่าจะประมาณสัก 20-30 นาทีไม่ได้ไกลมาก
ครับ
แต่เขารู้สึกว่าบนถนนนะมันโล่งไปหมดเลย ไม่มีคนไม่มีรถ ร้านหับปิดร้านอะไรกันหมด
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ย มาเดินตอนกลางคืนคนเดียวเนี่ยเหมือนเมืองร้างเหมือนกันนะ แต่อีกใจนึงก็คิดว่า เอ๊ะหรือว่ามันเป็นค่ายทหารเขาอาจจะไม่ให้คนอื่นแบบมาเดินป้วนเปี้ยนอะไรตอนกลางคืนหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คิดไปในทางที่ดีครับพี่เนตร
ครับ
ก็ไม่ได้ใส่ใจก็ค่อยๆเดินตามถนนเลาะๆไปเรื่อยๆเนี่ยแหละฮะก็เดินไปแล้วก็คิดไปด้วยว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าตื่นเช้ามาเราต้องไปทำอะไรบ้างก็คิดนู่นคิดนี่ไปแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ทีนี้พอเดินไปได้ประมาณสักเกือบๆ10 นาทีครับ ปรากฏว่าด้วยความที่ เดินมาคนเดียวมันก็เหงาๆใช่ไหมฮะพอเริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไรขยับอยู่ในระยะสายตาครับ ดวงตาคนเรามันก็จะเริ่มโฟกัสใช่ไหมฮะ
อืม
ตัวของนายโทมัสเนี่ยบอกว่า ระยะเวลาระยะสายตาเนี่ยประมาณสัก 70-80 เมตรข้างหน้าเนี่ย บนฟุตบาทฝั่งเดียวกันนะครับ เขาเห็นว่ามันมี คนคนหนึ่งครับ ใส่ชุดพระของ ญี่ปุ่นอยู่
อืมอืม
แต่ถามว่าเฮ้ยคนใส่ชุดพระมันแปลกตรงไหนก็ มันก็คงจะไม่แปลกนะครับแต่ว่าสิ่งที่แปลกก็คือ คนที่ใส่ชุดพระเนี่ยครับ คือตัวเตี้ยมากเลยครับพี่เนตร
อืม
ถ้าดูจากระยะสายตาเนี่ยน่าจะสูงได้แค่ประมาณ ไม่น่าจะเกิน100เมตร100 เซนติเมตรอะครับพี่เนตรไม่น่าจะถึงเมตรนึงด้วยซ้ำคือเหมือนคนแคระเลยอะแล้วก็ใส่ชุดพระเนี่ยกำลังเดินไปทางเดียวกับเขา
โอ๊ย เออ อืม
เขาก็เอ๊ะ มันอะไรวะพระมาเดินแถวนี้ยังไงหรือเป็นคนสติไม่ดีเอาชุดพระมาใส่หรือเปล่า เพราะด้วยความตัวเองก็ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เนาะพี่เนยก็เลยลองเดินตามไปหน่อยดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
อืม
เพราะว่ามันต้องเป็นทางที่ตัวเองต้องเดินกลับไปอยู่แล้ว ก็ยิ่งเดินเข้าไปก็ยิ่งใกล้ ยิ่งเดินก็ยิ่งใกล้ จนเนี่ยอีกประมาณสัก 20-15 เมตรเนี่ยจะถึงอยู่ละ พอมาถึงใกล้พอมาถึงใกล้ๆเนี่ยเขาก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติอีกก็คือ ตัวของพระอะครับที่เดินอยู่ข้างหน้าเนี่ยเดินเหมือน โซซัดโซเซอะครับพี่เนตร
อืม
เดินเหมือนคนเมาอะครับเอนเอียงเอนเอียง เขาก็ เอาไงดีวะเนี่ย งั้น เราลองคุยกับเขาหน่อยดีกว่าด้วยความที่เราก็เป็นทหารอยู่แถวเนี้ยบางทีเขาอาจจะ มีอะไรให้เราช่วย เขาก็เดินเข้าไปครับ เดินเข้าไปข้างหลังอะ แล้วก็ไปสะกิดไหล่ แล้วก็ถามว่า คุณจะไปไหนครับ
อืม
แต่ว่าพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับพี่เนตร
ครับ
แต่คนที่ใส่ชุดพระเนี่ยไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับมา เขาก็ ทำไมไม่โต้วะเฮ้ยหรือว่า เราพูดภาษาอังกฤษแล้วเขาไม่รู้เรื่อง
อืม
เขาเป็นคนญี่ปุ่นนี่
เออ
เขาเป็นคนญี่ปุ่นเราต้องพูดภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่า เขาก็พยายามนึกคำว่าแบบเฮ้ย ถ้าจะถามว่าหลงทางอะเราจะพูดว่าอะไรดี ตอนนั้นเขาก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะ พูดว่าคนนิจิวะหรือเปล่าวะ เฮ้ยคนนิจิวะมันสวัสดีนี่หว่าเฮ้ยพูดว่าอะไรวะว่าอะไรวะพยายามนึก
อืม
อ๋อ อุชินิตะ ถามว่าหลงทางเหรออะไรเงี้ย ปรากฏว่าคนคนนั้นก็ หยุดเดิน
อืม
เหมือนจะเข้าใจด้วยนะหยุดเดิน แล้วก็ค่อยๆ หันหน้ามาหาตัวของนายโทมัสนะครับพี่เนตร
ครับ
แต่สิ่งที่ตัวของนายโทมัสเห็นนะมันทำให้หัวใจของนายโทมัสตกไปอยู่ตะตุ่มเลยตอนที่เห็นหน้าของใบหน้า คนที่หันมาครับ
อืม
เขาเห็นว่าใบหน้าของคนที่หันมาเนี่ยพี่เนตรให้พี่เนตรกับคุณผู้ฟังนึกอย่างนี้นะฮะ บริเวณใบหน้าของคนที่หันมาเนี่ย ไม่มี อวัยวะอะไรบนใบหน้าเลยสักอย่างเดียว
โอ้ยเป็นหน้าโล้น
เกือบโล้นครับ
ๆโอ้ย
แต่มีสิ่งหนึ่งก็คือ มันมีลูกตาดวงใหญ่ๆเท่าใบหน้าครับพี่เนตร มีลูกตาเท่าใบหน้าอยู่บนหน้า
อือหือ
นึกออกไหมฮะ
นึกออก
เหมือนลูกตาคือมาแทนที่ใบหน้าไปแล้วว่าเต็มเลยอ่ะ
เออ อึ๊บ
มีขนตงขนตาเต็มเลย
ครับ
แล้วก็หันมามองเป็นดวงเดียวเลยนะครับพี่เนตร
เฮ้ย
ตาข้างเดียวเลยหันมามอง ไอ้ตัวนายโทมัสเนี่ยด้วยความตกใจก็ แล้วก็ทรุดลงนอนหงายท้องตึงไปเลยครับพี่เนตรตัวแข็งขยับไม่ได้เลย
อืม
แต่ไอ้ตัวของคนที่ใส่ชุดพระเนี่ยก็ไม่หยุดแค่นั้นนะ ก็เดินมาก้มมองตัวของนายโทมัสที่นอนหงายอยู่เนี่ย แล้วก็เหมือนกับเอาลิ้นนะฮะพี่เนตร
อืม
มันเลียตามใบหน้าเลียจมูกเลียคอจนมันเป็นมันแผลบๆๆติดใบหน้าเต็มไปหมดเลย
โอ้โฮ โอ้ย
แล้วนายโทมัสบอกว่าตอนนั้นกลิ่นมันเหม็นมาก เหม็นจนแทบอ้วกอ่ะ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ก็ได้แต่ นอนเฉยๆแล้วก็
อื้อฮือ
ให้ไอ้สิ่งนั้นน่ะมันเลียตัวตัวเอง
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าไอ้ คนที่ใส่ชุดพระที่มีดวงตาอยู่กลางหน้าเนี่ย ก็ไม่ได้ทำอะไรต่อจากนั้นนะครับพี่เนี่ยก็ลุกขึ้น
ครับ
แล้วก็เดินหันหลังแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละฮะ
เออ
จนกระทั่งตัวของนายโทมัสนะครับได้สติขึ้นมา เหมือนตั้งสติได้ก็ลุกขึ้นแล้วก็รีบวิ่งกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ตัวเอง
อืม
ไปนอนคุมโปงอยู่ในอพาร์ตเมนต์ตัวเองครับ จนกระทั่งตอนเช้าครับก็ นอนไม่ค่อยหลับอะครับก็ลงมาข้างล่างเพื่อที่จะมาเข้ากะเข้าเวรใช่ไหมฮะ
อืม
ตาเนี่ยดำมาเลย ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยไอ้เนี่ยมันดูท่าไม่ค่อยดีก็เลยเดินมาถามบอกเฮ้ยโทมัส เป็นไรวะเมื่อคืนหนักเหรอ ไปกินเหล้ามาแล้วหนักเหรอเนี่ยดูโทรมๆนะ นายโทมัสเขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับพี่เนเขาก็บอกว่า ไม่ได้เมา กูเจอผี เขาก็บอกเพื่อนเขาไปตรงๆอย่างเงี้ยฮะ ไอ้เพื่อนก็ถามเฮ้ยเจอยังไง ไอ้นายโทมัสก็เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยครับพี่เนตรว่า เนี่ยไปเจอผีตาเดียวอะไรเงี้ยมันเลียหน้าก็เล่าให้เพื่อนฟังประมาณนั้น
อืมอืม อืม
ไอ้เพื่อนเขาบอกว่าเอ้ยก็ รุ่นพี่เขาบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่า อย่าไปเดินกลางคืนน่ะได้ยินอะไรได้เห็นอะไรกลางคืนอย่าไปเข้าใกล้ไม่ใช่เหรอ
ครับ
เนี่ยยังดีนะเจอน้อยนะเนี่ย เอ้ยยังไงอะเจอน้อยมีอะไรมากกว่านี้เหรอ
เออ
ทีนี้มีเพื่อนอีกคนนึงเหมือนกำลังแอบฟังอยู่ก็เดินมา ร่วมวงด้วย ก็มาบอกว่า เอ็งอะ ไม่รู้อะไรซะแล้ว ในหน่วยงานเนี่ยมันมี เขาเรียกว่ามันมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งเป็นนักบิน
อืม
เนี่ยเขาก็มาประจำการที่เนี่ยแหละแล้วทีเนี้ยเขา เหมือนออกไปข้างนอก แล้วปรากฏว่าจู่ๆก็เสียชีวิตได้ไงไม่รู้
เออ
เอ้าแล้วหาสาเหตุหรือว่าบอกญาติเขายังไงอ่ะ ก็ทางการบอกว่า เป็นสาเหตุจากการแบบเกิดความผิดปกติทางร่างกายก็เลย
อืม
เสียชีวิตบอกญาติเขาไปแบบนั้นแต่จริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
ไอ้รุ่นพี่ที่ตายอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับโรคอันนี้หรอกเพราะเจอผีนี่แหละก็เลยตาย เอ้าแล้ว ตายได้ไงอ่ะ พี่เนตรรู้จักอันนี้ไหมฮะ คุจิสเกะโอนนะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
เออ
อ่ะเดี๋ยวผมเล่าเรื่องนี้แต่ผมขยายความให้สั้นๆนิดนึงก็แล้วกันนะครับคือรุ่นพี่เนี่ยบอกว่า
เออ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 
ตัวของนักบินเนี่ยคือเจอผีที่มีชื่อว่า คุจิสเกะโอนนะหรือว่าผีสาวปากฉีก
อืม อืม
คือตามตำนานนะครับพี่เนตรเขาบอกว่าคุจิสเกะโอนนะเนี่ยจะเป็นหญิงที่สวยมากๆในญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็ได้ไปพบรักกับซามูไรท่านหนึ่ง ทีนี้ด้วยความที่เป็นผู้หญิงสวยครับก็มักจะมีหนุ่มๆมาตามจีบใช่ไหมครับพี่เนตร
อืม
แล้วตัวของซามูไรด้วยความที่เห็นว่าเฮ้ยมีคนมาจีบเยอะก็หึง ก็มีปากมีเสียงกับหญิงสาวสวยคนนี้
อืม
จนซามูไรอะฮะเหมือนพลั้งมือแล้วก็เอามีดอะฟันหน้าของผู้หญิง
โอ้ย
แต่เคราะห์ดีหรือเคราะห์ร้ายอะไรก็ไม่รู้อะครับปรากฏว่าผู้หญิงก็หลบได้ แล้วไอ้มีดดาบซามูไรมันก็ไปฟันโดนปาก
อืม
จนปากของผู้หญิงครับมันฉีก ทั้งแก้มเลยอะฮะ
อืม อืม
ทีนี้พอ ซามูไรฟันหน้าผู้หญิงเสร็จแล้วครับก็เหมือนกับว่าผู้หญิงเขาเสียเลือดเยอะแล้วก็มีการเสียชีวิตลง จนมันก็เป็นตำนานกันต่อๆกันมาว่าถ้าเกิดว่า ตอนกลางคืนเนี่ยเวลาเห็นผู้หญิงเดินสวนไปสวนมาอะไรเงี้ยแล้วใส่แมสอยู่อ่ะ อย่าไปเข้าใกล้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าโชคร้ายอะอาจจะเจอเนี่ยผีสาวปากฉีกเนี่ยแหละ
เออ เออ
แล้วถามว่ามันอันตรายตรงไหนคือมันเคยมีอย่างนี้ครับพี่เนตร
เออ
มีคนญี่ปุ่นนะครับเขาไป เจอผีสาวคนนี้แหละเดินใส่แมสมา
ครับ
แล้วตอนระหว่างที่เดินสวนกันนะครับผู้หญิงที่เป็น ผีสาวเนี่ยก็จะถามว่า ฉันสวยไหม
อืม
ซึ่ง คำตอบเนี่ยไม่ว่าจะตอบอะไรผู้หญิงคนนี้ก็จะฆ่าเราอยู่ดี
อืม
ถ้าเกิดว่าตอบว่าสวย เธอก็จะ ถอดแมสออก แล้วก็ให้ดูรอยฟันที่ตัวเองโดนฟันก่อนตายครับที่ปากฉีกไปถึงรูหูเนี่ย
อืม โอ้ย อืมอืม
แล้วก็จะถามต่ออีกว่า แล้วอย่างนี้ยังสวยอยู่หรือเปล่า ถ้าเราตอบว่าสวยเธอก็จะเอามีดอะครับมีดคัตเตอร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เธอพกมาด้วยมากรีดให้เราอะเป็นเหมือนเธอ
อืม
หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราบอกว่าเราไม่สวยเธอไม่สวย
ครับ
เธอก็ผู้หญิงบอกว่าไม่สวยก็ โกรธถูกไหมครับพี่เนตร พอบอกว่าไม่สวยก็จะโดนฆ่าเหมือนกัน
อืม
ตามตำนานเขาก็เลยบอกว่า ให้เราตอบว่าเฉยๆ
ครับ
แล้วเราจะรอด
เออ เออ
ทีเนี้ยไอ้ตัวของ เพื่อนเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่า ไอ้ตอนที่ไปเจอ รุ่นพี่ที่เป็นนักบินอะ ตอนตายอะครับเขาเห็นว่าปากของรุ่นพี่อะ มันถูก กรีดไปถึง รูหูครับพี่เนตร
อือหือ โอ้ยาวยาวมากเลยนะ
ก็เลยคาดกันว่า ใช่ครับก็เลยคาดกันว่าน่าจะเป็นฝีมือของคุจิซาเกะอนนะเนี่ยแหละที่เป็นผีในญี่ปุ่นก็เลยบอกว่าเออเองยังโชคดีนะที่ไปเจอแบบว่า
อืม
ผีมาเลียหน้าอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้ณตอนนั้นตัวของนายโทมัสเนี่ยก็เริ่มรู้แล้วว่าที่รุ่นพี่เขาเตือนน่ะน่าจะหมายถึงอันนี้แหละ
อืม
ก็พยายามจะไม่ออกไปไหนตอนกลางคืนละ ก็เข้าเวรเสร็จปุ๊บก็นอนพักอะไรไปเป็นอย่างเงี้ยอยู่หลายต่อหลายสัปดาห์เหมือนกัน
ครับ
จนเวลามันผ่านไปความกลัวมันก็เริ่มค่อยๆเลือนค่อยๆเลือนไปครับพี่เนตร
อืม
จนมีอยู่วันหนึ่ง พอความกลัวมันหมดไปจากใจแล้วครับไอ้นายโทมัสเนี่ย เขาก็เลยไปเที่ยวร้านคาราโอเกะเหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้ไปไม่ไกลแล้วไปอยู่ละแวกแถวๆที่พักตัวเอง แล้วไอ้ระหว่างที่ไปเที่ยวเนี่ยก็ดันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในร้านเหมือนกันฮะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า โอ้ยคุยกันถูกคอมากเลย ก็มีการแลกเบอร์แลกอะไรกันแล้วก็พอกินเสร็จ ก็พาผู้หญิงคนนี้ครับไปส่งที่บ้าน
อืม
ผู้หญิงที่เจอเนี่ย แต่ว่าเรื่องเนี่ยมันมาเกิดตอนขากลับครับ หลังจากที่ส่งผู้หญิงเสร็จแล้วฮะ ตัวของนายโทมัสเองครับก็เดินกลับเพื่อที่จะไปอพาร์ตเมนต์ตัวเองใช่ไหมครับพี่เนตร
ครับ
แต่ระหว่างที่เดินนะครับเขารู้สึกเหมือนกับว่า มีคนน่ะเดินตามหลังมา ตอนนั้นคิดอย่างเดียวเลยว่าเฮ้ยหรือว่า จะเป็นหญิงที่เราจีบหรือเปล่า อาจจะชวนเราขึ้นไปนอนอะไรเงี้ย ก็ตอนแรกเล่นตัว ไม่หัน จนในเสียงเดินน่ะค่อยๆใกล้เข้ามาแก๊บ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 ใส่รองเท้าไม้ใกล้เข้ามา
อืมอืม
ไอ้นายโทมัสเนี่ยเขาก็ สงสัยคงจะเป็นเด็กเราแหละ ก็เลยหันไปดู
อืม
ทีนี้พอหันไปดูครับพี่เนตรปรากฏว่าเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งฮะ ใส่ชุดกิโมโน
อืม
แล้วก็ ใส่ผ้าปิดปากใส่แมสอยู่
ครับ
เขาก็งงว่าเอ้านี่ก็ ไม่ใช่เด็กเรานี่หว่า แล้วนี่ใครอ่ะก็ถามว่าคุณเป็นใครอ่ะต้องการอะไร แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่บอกสิ่งที่ต้องการฮะ กลับยิงคำถามมาบอกว่า ฉันสวยไหม
เฮ้ย
โอ้โหเท่านั้นแหละฮะพี่เนตร ตัวของนายโทมัสไม่ตอบอะไรต่อจากนั้นเลยฮะหันหลังได้ก็สับเกียร์หมาวิ่งกลับอพาร์ตเมนต์ไปเลย
อา
โดยที่ไม่ต้องสืบเลยว่าถ้าตอบไปแล้วจะต้องเจอกับอะไรอะฮะ
ครับ
ก็วิ่งกลับไปอพาร์ตเมนต์ แล้วหลังจากนั้นก็เข็ดเลย ไม่เคยออกไปข้างนอกอีกเลยจนกระทั่งตัวเองประจำการที่ญี่ปุ่นเสร็จ แล้วก็ย้ายไปประเทศอื่นก็เลยเอาเรื่องนี้ฮะมาโพสต์ไว้ในเว็บบอร์ดครับแล้วผมก็ไปเจอเรื่องราวเรื่องนี้มาครับ
อืม อืม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับครั้งหนึ่งที่ทหารชาวอเมริกาครับเขาไปเจอผีที่ญี่ปุ่นมาครับพี่เนตรเรื่องประมาณนี้ครับผม
ครับ เออ เออน่ากลัวนะ ความรู้สึกอะแบบ
ครับ
เคยเมื่อคืนเพิ่งจะดู รายการหนึ่งที่เขา ไปประเทศญี่ปุ่นช่วงประมาณสัก ตีสองครึ่งไปแล้วนะแล้วเขาออกมาเดินอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่ามันกลางคืนกลางวันเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ
อ๋อ ครับ โอ้ครับพี่เนตร
สักตีสองที่ประเทศญี่ปุ่นนี่เขาก็จะแบบ มันจะทุกอย่างมันจะเงียบหมดแบบมันเหมือนแบบเงียบจริงๆอ่ะกับถนนอะไรเงี้ย
ครับ
เขาบอกว่ามันก็ดูหลอนน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับนึกถึงเรื่องเมื่อคืนเลยเพิ่งจะดูมา
ครับ
พอมาเล่าเรื่องนี้ตอนตีสองนี่แบบเฮ้ย
อืม
มันก็พูดยากนะกับการที่เราจะไปเจอใครสักคนแล้วก็แบบ ฉันสวยไหม
ครับ
โอ้โห
แล้วญี่ปุ่นเป็นเมืองหนาวด้วยอะครับพี่เนตรยิ่งตอนกลางคืนนะครับอากาศวังเวงวังเวงเย็นๆ มันแบบเหมาะกับการเจอผีมากเลยนะครับพี่เนตร
อืม
<chuckles>
อืมอืม
ใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นผมนะโอ้โฮถ้าผมเจอเดินตามมาอย่างเงี้ยแล้วฟังเรื่องที่รุ่นพี่เล่าให้ฟังหลายสัปดาห์ก่อนน่ะเป็นผมก็คงทำแบบเดียวกันแหละครับพี่เนตรก็คงจะวิ่งสับตีนแตกกลับหอเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เออ งั้นก็ต้องวิ่งก่อนแหละเนาะ
ครับ <chuckles> วิ่งก่อนค่อยคุยทีหลัง
อืม
ครับ <chuckles>